สบายดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ก็มีออเดอร์รอบดึกเด้อจ้า ออเดอร์ผู้ใหญ่ใจดีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสั่งออเดอร์มารอบดึกเด้อจ้า มีน้ำนี่
น้ำบ่นับ
เท่าไรลูกมาบอกเนาะท้องมีจักจอก
แปดจอก
มีน้ำ
แปดจอก
แปดจอกและไข่ลูกได้ท้อง
ไข่ลูกมันเหลือแต่เจ็ดหน่วยเจ็ดหน่วยมันบ่เตะกินก่อนหน่วยหนึ่ง
เจ็ดหน่วย หน่วยละสิบบาทเนาะ
นี่มันยอมมันยอมมัน
ขนมกะสองร้อย
และขนมสองร้อยบาท ในไส้กรอกในสองร้อยสี่สิบบาท
แม่น
น้ำนี่
น้ำนี่
ร้อยหกสิบบาทอันนี้เจ็ดสิบบาทเนาะ
มามามาเออมา
เอาละสิบเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
Happy birthday to you นะ
ที่ซื้อ ข้าวต้มขนมเลี้ยงเด็กๆเพิ่นมาอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อ
Happy birthday
ทั้งน้ำทั้งขนมทั้งไส้กรอกทั้งไข่ลูกหยังของอ้นน้อยน้ำเด้อจ้าพี่น้องสุขุสุคนเพิ่นบอกให้
เบิ้ง
นั่งกินกันโลดให้รอเต้ๆมาเฮาก็เลยรอเต้ๆเพิ่นก็มาค่ำเนาะหาก็เลิกเวียกเต้ๆกับพี่น้อง อ่านขอบคุณอันนั้นหลายๆเด้อขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อขอให้เอื้อยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอ้นเนาะ
จัดเอาจารย์มาให้เอื้อนะ
ขอบคุณเอื้อยหลายๆให้ร่ำให้รวยเด้อเอื้อยเด้อแล้วก็มีลูกชิ้นอ้นน้อยแน่เนาะพี่น้องเนาะนี่ มีลูกชิ้นอ้นน้อยนำ ป้าเด็กๆอยากแล้วค่ะกัน <laughs> ออโต้แห้งอยากก็ใจเย็นๆแน่เพิ่นว่า
อะไรคะ
แล้วแล้วเขาเสียดบินให้เด้อ
อ่าเฮ็ดบินให้เฮาหน่อยเด้อ
โอเคเดี๋ยวสิเขียนให้ดอก บอกราคาข่อยเด้อปีกไก่ก้นไก่เท่าใดลูกชิ้นเท่าใดเด้อ
ก้นไก่นี่ร้อยหนึ่ง
โอเค
อันนี้ปีกไก่นี่ก็ร้อยหนึ่ง
ลูกชิ้นเด้
ลูก ลูกชิ้นค่ะ
อืม ออเดอร์มารอบเด็กได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ท่าเต้ๆแหน่เรื่องของเรื่องนะให้กินครบหน้ากันเพิ่นว่า ขอบคุณเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยอืมขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ว้าวงามเลยใจแพ็กบ่ได้บ่ซะนอน
พอเลยเจ้าตัว
มันเออเดี๋ยวสิใจดอกนี่นี่นี่
เอาพอมาก่อนมันปั่นป่วนคนแบบนี้เอานี่อันนี้เอานี่นี่นี่
มืดพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ข่อยก็
เอา
มันอยากเสื่อมแล้วล่ะ เอาก่อนโลดเอาก่อนโลด
แกะเลยบะ
อืม
บอลเย็บ
แกถานนี่กับหางนั่นแกโลดแกโลดบักล่ะ
เนี่ยแกะแกะนม อันนี้แกะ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 
ยายแกโลดเด้อ
แกะนี่แกะนม
พอได้โอนของแก้วนั่น
นมแกะนมนี่
อันนี้ก็ของอ้นน้อยคันเหลืออะไรก็แบ่งกันเอาเมื่อเด้อเมื่อเฮือนเมื่อซานเพิ่นบอกนะเด้อพี่น้องเด้อ แบ่งกันเมื่อกินคันเหลือนะ
เอาเอาใส่กัน
อืม เอาตามที่เพิ่นบอกกันเนาะอ้นเนาะเฮากันเนาะ
แกะร่วมกันคือตรงนี้ดอก
โตอย่าเดือ
เอาดีๆเด็กๆบ่ต้องเถียงกันเด้อเด็กๆเอ้ย
คอมคอมไหม โอ้ยเดี๋ยวแล้วนี่
ได้กินทุกคนเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> สบายดีพี่น้องทุกคนเด้อ ขอบคุณสำหรับออเดอร์เนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าคุณพี่เด้อ
ขอบมกขอบใจคือกันได้ทางนี้ก็ได้ อ๋อออโต้
ขอบคุณหลายๆขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
หยามใส่หยามใส่โตปีด
อืมเข้าใจเข้าใจครับ
เอาเด็กๆขอบคุณเพิ่นแน่ลูก
เข้าใจ
ขอบใจเธอละคนเด้ออย่าเว้าสวนกัน
เออ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อุดหนุนสะอ้นน้อย อุดหนุนแม่น้อย สู่กินนะจ้า มีขนมเลมี
มีหลายอย่างเนาะสิ
ปิ้งจ้า มีหลายอย่างอะไรพี่น้องเลยขอบมุกขอบใจหลายขอให้ร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆ
<laughs>
เต้มา เขาก็มาบ่
อืมครับว่าเป็นไง
น้องดาว
พอแล้ว เอาดาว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 เว้าดาว
ว่าอะไรไหม เอาว่าอะไรว่าคือน้องทองว่านะ
ดาวอายเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอาย
เขาบอกบ่เป็น
เอาขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อสิขอบคุณ
ใจหลายๆเด้อ
<laughs> นางดาวอายเด้อพี่น้อง
เอาบอลเอาลูกเอา
บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเด็กๆเขากัน
ใจหลายเด้อไปลงที่นม แม่แม่
<laughs> กระบาบเรา <laughs> กระบาบเราจะไปหัวแล้ว
แม่น้องบอลแม่เฒ่าน้อยเหรอวะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไป
พอแล้วบักล่าตาเราก็เขินได้พวกเจ้า
กินกินลูกเอา เอาเอาโต๊ะขอบคุณตู้จ้า
ผู้สาวสองคนหัวขวัญเราเอง <laughs> ผู้สาว
ตู้ก่อนตู้ก่อน ตู้ตู้บอยบอยตู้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 ก่อนตู้ก่อน
ทองกับผู้สาวดาวออโต้เด้บ่ตู้บ่ออโต้
ตู้
อ้นน้อยก็ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งได้ทั้ง
ตกยามนะ
มามา
ช่องอ้นน้อยช่องเลยข่อยเด้อจ้า เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ
อ๋อเด็กๆวันนี้นะลาบปากขนาดเลยเด็กๆก็ได้
มา อาภวัน
เลยลูกศิษย์ใส่กรอก
<laughs>
ใจอะไร
ประภาวัน เพิ่นบอกว่า ถ้าว่ามันเหลือก็คือแบ่งกันเมื่อกินเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอก
แม่นถ้าเหลือแล้วแบ่งกันเมื่อกินเด้อเพิ่นก็บอกจังซี่เด้อจ้าเด้อทุกคนเด้อ
มาซิมกันอีกนางดาวกับน้องบอลซิมกันอีก
บอลเด็กๆนะบอลเนาะ
เด็กๆเขาอย่าเออเด็กๆซิมกันทุก
ซิมกันแล้วว่าเรือเรือนี่เอาปันกันเมื่อกินเนาะเพิ่นว่า
ใครเว้า
อ้าวแล้วนี่แม่นบ่
ให้เด็กๆได้กินอิ่มๆถ่ายใกล้ๆถ่ายงามๆเพิ่นบอกเนาะ
เออถ่ายใกล้ๆถ่ายงามๆให้มัน เห็นงามๆเราอะ พอทาวันน้อยกว่าหมู่เด้อพี่น้อง
น้ำคนละจอกคนละจอกเด้อ
<laughs> พอทาวันน้อยกว่าหมู่
<laughs>
รถเยอะนะลูก
เห็นบ่อ้นทางน่ะ
ดักขึ้นเลยตรงนี้ ก็เขาว่า
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเสียนไปเสียนมาอยู่ในนี่
เราอยากโทรศัพท์เป็นตะเกียบ
ได้บ่
ได้แล้ว
เออได้ได้
สบายดีพี่น้อง
เดือกมาถึงเลยเนาะอาหารหลาย
ฮะ
เดือกมาถึงเลยว่ะอาหารหลาย
เลือกบ่ถึกเลยอาหารหลาย
อาหารหลายโพดเลือกบ่ถูกเลยเห็นว่า
มันก็ประมาณนี้
ไก่สองสองปีก
อันไข่ลูกนั่นเหลือหลายยุ่งนั่นนะแล้วก็เจ้าขอซื้อเนาะเขาหิวข้าวเฮาก็เลยเหลือแต่ซ้ำนี่เด้อไข่ลูกเด้อเอื้อยเด้อ
เฮานี่แหละขาย
ขายให้เขาเขาหิวข้าวอีต้นเขา
เราหิวข้าว
เนาะเฮาเหลือส่ำใดเฮาจังว่ากันเนาะ
แล้วเฮาก็จัดเอาข้าวต้มขนมมาเพิ่มเอา
แม่นแม่นแม่นเอาข้าวต้มขนม ของเด็กๆกันนะพี่น้องเอ้ย น้ำกิน
สอบลูกชิ้นกินอยู่นะ แจ่วว่ามีบ่แจ่วเกลือ
เออไปเอามานะกวนน่ะ
ท้องไปเอาเลยล่ะ
ท้อง ไปเอามาไปหล่าไป
กินกินกินป้าออโต้บุกใส่บุกใส่แท้นี่ฮะ
ออโต้ลุยขนมได้ออโต้กะ
ป้าเลือกเอาแต่ขนมเล
เออ
หัวหมอหมอ อืม เอาเฮ็ดลูกโนโน่
ไปเจอรถไฟอยู่รถ
เพิ่นก็ฮู้จักขนมแซ่บขนมบ่แซ่บได้เพิ่นก็ได้
ไปเจอรถปเตะวะ
หืม แม่นบ่
มันหรอ
แม่นไหม
เกือบบ่ได้เมื่อ
เอาไว้ไหม
เป็นบ่ได้บ่
แล้ว
ก็สิว่าซ่องข่อยน่ะคือวินหัวแท้เสียนไปเสียนมาแม่น้อยกับพี่น้องเอ้ยกล้องมันบ่ชัดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันมืด
ตั้งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งนะ
มันมืดเอาเลย
เหลือ
อืม
ถ่ายแบบนี้เอาเด้อพี่น้องจ้าทุกผู้ทุกคน
เอาเอาถือ
หาเนี่ย เออ
ไม่ไปเลย บัง จะอยากโจ๊กเอาเด้อข้างหลังนี่ มันบัง บังหมาแม่น้อย
มันอยากค้างโทรศัพท์ข่อยนะอ้นเลย
กินออกมักแรกนี่กะโย
อิ่มเนาะอิ่มอ้อมมาแล้วข่อยก็ได้ถ้าเต้ๆเนาะเฮ้ยมันก็ ดึกแล้วก็หิวเขาเนาะอ้นเฮาก็เนาะ เลยลุยอ้อมมาแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็อิ่มแล้วบัดนี้ฮะ
ยามใดก็บ่ได้กินหัวหมู ว่ายามใดก็บ่ได้กินหัวหมูเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
มีมื้อนี้ได้กินหัวหมู
อืมแม่นแหละ เราเลิก เราเลิกเวียกมาก็ดึกแล้วเด้ซะเราก็บ่ได้ค่อยกินหัวหมูนั้น
ลูกชิ้นแซ่บเลยนะ
เอากินเด็กๆกิน
No no no.
<laughs> อ้นลืมกดกล้องตะกี้
บ่
ก็น่าโทรมาเลยมัน มันหยุดเองบัดนี้ฮะ ลืมกดกล้องตะกี้เนี่ย <laughs> อุตส่าห์เว้าจะพี่น้องไอ้เด็กๆหัวข่อยเลย ลืมแท้ลืมว่า เอาเอาถ่ายอีกซะกินเด็กๆกิน
กำลังสิสบาย
ว่า มาต้อง
<laughs> ก็ละ
มาต้องอีกแล้วนึง
ฮะ <laughs>
แซ่บเลย
อิ่มบ่เด็กๆบัดนี้
ปิ้งมันฮ้อนแซ่บ
อิ่มแล้วขนม
ฮะ
ว่าใส่กรอกข้าวหวานนี่แซ่บปิ้ง
ฮ้อนแซ่บๆได้
เพิ่นกินแต่เถื่อแล้วมันเย็นแล้ว
มันเย็นเลย
เออให้เพิ่นกินฮ้อนๆ
ฮ้อนๆแม่มันจังแซ่บเนาะอ้นเนาะ ออโต้อิ่มพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่น
ลุก มันเห็ดกระเพาะมันของ
เออเพิ่นเครียดพอเพิ่นบ่น่ะ
เอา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  เอาเนี่ย เอาเนี่ย
มืดแน่เด้อ
เอาแต่ใจแล้วต่อมาเด้อ
อย่าเราเลยเมื่อก็อาบน้ำอีกบ่นี่อ้น
อาบแล้วพอมันอาบ
อาบน้ำอาบในอีกแล้วเนาะเมื่อกันเนาะ
อาบน้ำในเบาะลูกเด้อ
พุ่นออโต้เฮาพี่น้องเอ้ย
อยู่นำเฮาเมื่อเมื่อเว้นบ่ได้เอิ้นเฮาแม่แม่ได้มีแต่เปาะเปาะ
เอิ้นหาพ่อเพิ่นอืม
อืม แล่นออกมานอกก็เปาะเปาะ ฮะ ฮะเห็นเลยเลยเลย
มาแล้วก็เห็นขนมเลยซี่ปับแล้วเนาะแม่นะยังบ่ได้ขายเครื่องซ้ำ
ไม่เบื่อ เออไม่ทำหรอก
มาแล้วก็เออลือละลาเลย
เออมึงมาต้องมาเบื่อบ้าๆว่ะกูยังไม่ได้ขายอยู่อ่ะ
เตา เตาไผ่เตาไผ่ยังบ่ได้ดังสิขนมแล้ว
<laughs> ฮะ
เตาไผ่ยังบ่ได้ดัง
เออเพิ่นซี่ขนมแล้วออโต้นี่ได้
การตลาด
โอ้ขนาดเนาะ
มันเบื่อปีทับแม่ฮะ
หัวโจกนั่นนี่หัวโจกอยู่ในแก๊งกันเด็กน้อยนั่นนี่เกลียดแล้ว
เนี่ยเครียดแล้ว
มันหู้นะเขาบอกนะ
<laughs> เกลียดรายการลงแล้ว <laughs> เออ
แต่เป๊ปซี่มันจะจับ
เดือดร้ายลงเดือดร้าย
เนี่ย
อะไรน้องฮะ
มาแล้ว
เราก็ฮู้จะเอ้ยเราก็ฮู้เรื่องนั่นแหละ
ว่าจะเอาไปไหน
โอเคเด้อจ้าคลิปนี้ก็จะต้องขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อจ้า
ความจะกูมาเลย วัน
ขอให้บุญค้ำนำสู่ปกปักรักษาเด้อค่ะคุณพี่เด้อให้ร่ำให้รวยเอาขอบคุณหลายๆที่อุดหนุนลาไปละจ้าคลิปนี้พ้อกันคลิปใหม่เด้อลาเลยได้บัดนี้
อ่ะคุณลาอีกแล้วบ่
ลาแท้บ่มัน
<laughs> ลาแท้เต้บัดนี้บ่แม่นลาเล่น
เออ
<laughs>